แห่ยินดี บุ้ง ใบหยก ภรรยาเวฟ สาริน เตรียมขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกสอง เรียกได้ว่าเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอีกคู่ในวงการบันเทิงสำหรับเวฟ สาริน บางยี่ขัน และบุ้งสถี หรือที่รู้จักกันดีในนามบุ้งใบหยก ทายาทตึกใบหยก ที่ทั้งคู่มักจะมีภาพหวานๆออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันเป็นประจำ ปัจจุบันเวฟ สารินและบุ้งใบหยกได้มีลูกชายคือน้องบุญมาเป็นโซ่ทองคล้องใจทายาทตึกใบหยก และล่าสุดทางด้านบุ้งใบหยกออกมาโพสต์รูปภาพร่วมเฟรมครอบครัวสามีเวฟ สารินและลูกชายน้องบุญ ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่อบอุ่นมากๆเลยทีเดียว อีกทั้งยังมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์บอกอีกว่าหน้าเหมือนกันทั้ง3คนเลยค่ะ งานนี้คงเรียกได้ว่าโชคชะตาฟ้าลิขิตมาให้แล้วแน่ๆ แต่ล่าสุดทำเอาเพื่อนๆและแฟนๆดีอกดีใจกันไม่น้อย เมื่อบุ้งใบหยกหรือบุ้งสถีทายาทตึกใบหยกภรรยาสุดที่รักของเวฟ สาริน ได้ประกาศข่าวดีในวันเกิดของลูกชายคนโตว่าตอนนี้เจ้าตัวกำลังตั้งท้องลูกคนที่2ได้4เดือนครึ่งแล้ว โดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความและอวดภาพแสนน่ารักทางอินสตาแกรมส่วนตัวของตัวเองว่า Happy Birthday ครับพี่บุญ ครบรอบ 4 ปีแล้ว หนูทำให้ชีวิตแม่มีความหมาย เปลี่ยนจากคนที่อ่อนแอเป็นคนที่เข้มแข็ง เปลี่ยนจากเด็กน้อยเป็นผู้ใหญ่ และได้ทำให้แม่รู้จักกับคำว่ารักอย่างถ่องแท้ ขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้แม่และหนูได้เกิดมาอยู่ด้วยกัน ขอบคุณที่ทำให้แม่มีความสุขในทุกๆวัน 4 ปีที่ผ่านมาหนูสอนให้แม่ได้เข้าใจโลก เข้าใจความรัก เข้าใจคำว่าให้ และเสียสละวันเกิดในปีนี้ แม่ขอให้หนูโตอย่างสมวัย ใช้ชีวิตอย่างที่หนูอยากเป็น เป็นคนดีในแบบฉบับของหนู แม่จะเป็นกำแพงให้พักพิง เป็นอ้อมกอดให้หนูซบ เป็นแขนให้หนูจับ เป็นเข็มทิศนำทางตอนหนูหลง เป็นเพื่อนเมื่อหนูเหงา เมื่อแม่ท้อหนูท้อ เป็นของเล่นให้หนูได้เรียนรู้ เป็นมือที่คอยผลักดัน สุขสันต์วันเกิดครับบุญ หนูเป็นสิ่งมหัศจรรย์และดีที่สุดในชีวิตแม่ ปีนี้พิเศษหน่อย เด็กน้อยของแม่จะได้เป็นพี่ชายแล้วครับ แม่รักหนูที่สุดเลย ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอีกท่านด้วยนะคะ